สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับช่องตรัยโศก เล่าเรื่องกันอีกครั้งนะครับ คุณผู้ฟังครับเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผีปอบครับ แต่ว่าเป็นผีปอบที่ติดมากับพระ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวลองไปรับฟังกันดูครับ หลวงพี่ประจวบเล่าให้ฟังครับว่าเมื่อครั้งหนึ่งนะครับ นานมาแล้วแหละสักสิบกว่าปีได้เนี่ย วัดที่ท่านจำวัดอยู่ในปัจจุบันนะครับ ซึ่งปัจจุบันหลวงพี่ประจวบเนี่ย ขึ้นเป็นเอ่อ รองเจ้าอาวาสแล้วนะครับ ท่านบอกว่ามีพระธุดงค์กลุ่มหนึ่งนะครับ คณะพระธุดงค์กลุ่มหนึ่งมาจากแดนอีสาน ธุดงค์ผ่านป่าเขาลำเนาไพรมาเรื่อยๆ แล้วก็มาขอจำพรรษาอยู่ที่วัดท่าน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับพระธุดงค์ถ้ามันจวนเจียนที่จะเข้าพรรษาที่ไหนก็จะต้องไปขอจำพรรษาที่นั่น ทางเจ้าอาวาสท่านก็ตรวจในเรื่องของใบสุทธินะครับ ก็คือสมุดของพระสมุดประจำตัวพระนี่แหละ ตรวจดูว่าก็เออเห็นมีสังกัดอะไรเรียบร้อยท่านก็ให้อยู่นะครับ ในคณะของพระธุดงค์ที่มาเนี่ยมีอยู่ด้วยกันหกรูปนะครับ แต่จะมีอยู่รูปหนึ่งที่ อาการไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเขา อย่างห้ารูปเนี่ยเขาจะร่วมทำสังฆกรรมด้วยกัน แล้วก็จะพักอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมี สัมพันธ์ที่ดีกับพระ ที่อยู่ในวัดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพระรูปเนี้ย ชื่อว่าพระเกินนะครับ ท่านค่อนข้างจะปลีกวิเวก สถานที่ที่ท่านจะขอไปจำวัดไปขอขอนอนเนี่ย ไม่ใช่กุฏิที่ทางวัดจัดไว้ให้ ไม่ใช่ศาลา ไม่ใช่วิหาร แต่ท่านขอไปปักกลดอยู่ที่ป่าช้านะครับ แวบแรกเนี่ย หลวงพี่ประจวบท่านก็คิดว่าก็คงจะเป็นพระที่ เรียนคาถาอาคมแล้วก็มีความเข้มขลังพอสมควรนั่นแหละ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย พระเกจิหลายๆรูปก็จะเลือกจำวัดอยู่ในสถานที่อันเป็นที่สงบหรือว่าวังเวงแบบนี้อยู่แล้ว แต่ กับ หลวงพี่เกินเนี่ยหรือว่าพระเกินเนี่ยไม่ใช่ครับเพราะว่าพระที่อยู่ในคณะเนี่ยบอกว่า ตัวหลวงพี่เกินเนี่ยนะมาทีหลังนะไม่ได้มากับเขาทั้งห้ารูป บังเอิญมาเจอกันก่อนที่จะมาถึงวัดที่หลวงพี่ประจวบอยู่เนี่ยแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเอง และ พฤติการแปลกๆก็มักจะเกิดขึ้นให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง หลวงพี่ประจวบก็ถามครับว่าไอ้พฤติการแปลกๆที่ว่านั้นมันคืออะไรเหรอครับน่ะก็ถามแบบแบบนี้ พระที่มาด้วยกันน่ะก็บอกว่า หลวงพี่เกิดเนี่ยจะไม่ออกบิณฑบาตนะครับไม่ได้ไปร่วมกับพระทั้งห้ารูปเนี่ย ตั้งแต่เช้ามืดจนถึงเย็นเนี่ยจะนั่งสมาธิเป็นรูปปั้นเลยนิ่งไม่ขยับไม่ขยื่นไม่ลุกไปเข้าห้องน้ำไม่เปลี่ยนอิริยาบถใดๆเลย ที่สำคัญเนี่ยไม่เคยเห็น หลวงพี่เกินเนี่ย ดื่มน้ำหรือฉันอะไรเลยนะครับอย่างปกติแล้วเมื่อก่อนนะครับตามที่ ในบันทึกของพระเกจิหลายๆรูปเนี่ยก็จะมีการฉันใบไม้บ้างอะไรบ้างในกรณีที่บิณฑบาตไม่ได้หรือในกรณีที่ไปปักกลดอยู่ใน พื้นที่ห่างไกลหมู่บ้านนะครับแต่ว่าสถานที่ที่ปักกลดกันน่ะมันก็ไม่ได้ไกลหมู่บ้านน่ะก็บิณฑบาตหรือบางครั้งก็มีชาวบ้านนำอาหารมาถวาย ก็ หลวงพี่เกินท่านก็รับนะครับก็รับประเคนแต่ว่าไม่เห็นท่านแตะใดๆเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับน้ำก็ไม่เห็นท่านฉันด้วย นั่นไม่แปลกเท่ากับว่า เมื่อถึงเวลากลางคืนเนี่ย พระทุกรูปก็จะ ทำให้เดินจงกรมก็นั่งกรรมฐานนะครับอยู่ในกลดของตัวเองจะได้ยินเสียงสัตว์ร้อง แปลกๆนะครับนกบ้างหนูบ้างหรืออะไรบ้างที่มันร้องจี้จ้าจี้จ้าเหมือนกับมันกำลังหวาดกลัวหรือว่าเจ็บปวดแล้วก็เงียบหายไป พอเช้ามาเนี่ยห่างออกไปจากจุดที่ปักกลดกันพอสมควรก็จะมีซากสัตว์ตายอยู่ ถูกบางอย่างกัด ถึงกระชากจนบางครั้งเนี่ยเหลือแต่กระดูก หรือบางครั้งก็ เหลือแต่ซากนิดหน่อยนะครับ ยิ่งถ้าเป็นพวกไก่ป่าพวกอะไรพวกเนี้ย เครื่องใน แล้วก็ช่วงคอเนี่ยแล้วก็น่องอะไรต่างๆก็จะหายไปหมดเลย ไม่รู้ว่าสัตว์อะไรนะครับที่ไปทำร้ายไปกัดกินพวกมันแต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่หลวงพี่เกิดจะเข้ามาขอร่วมคณะด้วยเนี่ยไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลย นะครับ ทางพระห้ารูปที่มาด้วยกันเนี่ยก็มองหลวงพี่เกิดแปลกๆละเอ๊ะ มันมันมีอะไรแปลกๆอยู่ในพระรูปนี้นะอยู่ในตัวพระรูปนี้นะแล้วก็เหมือนว่าหลวงพี่เกิดท่านจะรู้ตัวนะครับ ท่านก็บอกว่า อย่าสงสัยในตัวท่านเลยนะครับท่านถือปฏิบัติแบบนี้มาตลอด ท่านสามารถ อยู่ได้โดยไม่ต้องกินต้องดื่มอะไรก็ได้นานๆครั้งนะครับก็เหมือนกับการอวดอ้างอุตริไปนั่นแหละแต่ว่ามันแปลกครับมันมันไม่จริงอ่ะ ตามธรรมดาของมนุษย์แล้วมันต้องกินบ้างถูกไหมครับและไอ้การนั่งทั้งวันเนี่ยมันเหมือน ไม่เมื่อยขบบ้างเหรอ ตลอด วันสองวันที่ ร่วมคณะกันมาเนี่ยหลวงพี่เกินแผ่ซ่านความน่ากลัวออกมาจน แม้แต่พระด้วยกันยังขนลุกกันนะครับและจะมีซากสัตว์ตายทุกวันเลยนะครับกลางคืนก็จะมีเสียง หวีดร้องของพวกมัน หรือบางครั้งก็จะมีเสียงคนเดินไปมารอบๆจุดที่ปักกลดกัน แล้วก็เห็นเงาตะคุ่มนะครับของใครซึ่งก็จับไม่ได้แหละว่าเป็น เป็นคนนี่แหละเป็นเงาของคนแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นของใคร จะบอกจะบอกว่าเป็นหลวงพี่เกิดเลยก็ไม่ได้เพราะว่าเงานั้นน่ะเท่าที่สังเกตดูพินิจดูเนี่ยมันไม่ได้ใส่เสื้อผ้า มันมาแต่ตัวเปล่าๆเป็นเงาดำๆนะครับ แล้วก็มองไปที่กลดของหลวงพี่เกิดเนี่ยก็ยังเห็นเงาท่านนั่งสมาธิอยู่เหมือนเดิมอ่ะเหมือนกลางวันเลยไม่เคยเห็นท่านเอนหลังนอนลงสักครั้งอ่ะนะครับ ทีเนี้ย พอเข้ามาในเขตวัดวันที่มาเนี่ย พระรูปที่มาที่คุยกับหลวงพี่ประจวบเนี่ยก็บอกว่าก่อนจะเข้าวัดเนี่ยหลวงพี่เกินแกหยุดอยู่หน้าวัดนานพอสมควร นะครับแล้วก็เหมือนกับกำลังคุยกับใครอยู่กำลังเจรจาขอเข้าไปในวัด นะครับซึ่งพระทั้งห้ารูปเนี่ยไม่เห็นใครเลยนอกจากซุ้มประตูวัดแล้วก็ศาลเพียงตาซึ่งเป็นศาลสำหรับเสื้อวัดนะครับ ผมคิดว่าคุณผู้ฟังน่าจะรู้จักเนาะเสื้อวัด ก็คุยอยู่นานเลยจนกระทั่งเหมือนจะเถียงกันทะเลาะกันสุดท้ายก็เข้ามาด้วยกันได้นะครับพอเข้ามาท่านก็ ไปขอพบกับท่านเจ้าอาวาสแล้วก็ปลีกตัวไปปักกลดอยู่ที่ป่าช้า ทีเนี้ยหลวงพี่ประจวบก็นำเรื่องนี้ไปคุยกับหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับว่าเอ๊ะ หลวงพ่อครับ พระเกิดนะที่มานะเห็นพระที่เขาเดินทางมาร่วมกันเนี่ยบอกว่ามันแปลกๆนะ เขามีพฤติกรรมแปลกๆไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่นะครับ หลวงพ่อนั่นก็ถามว่าไม่น่าไว้ใจยังไงก็พระเหมือนกันเนี่ย ความจริง พระทั้งห้ารูปรวมทั้งหลวงพี่ประจวบเนี่ยสมควรถูกติเตียนนะในการนินทาว่ากล่าวพระสงฆ์ด้วยกันลับหลังแบบนี้มันไม่ถูกนะครับก็กลายเป็นว่าเออเอาเรื่องนี้ไปบอกปุ๊บถูกตำหนิซะอย่างนั้น ก็เลยอ่ะช่างมันเถอะ ทีนี้เมื่ออยู่ร่วมกันในพรรษานะครับพระสงฆ์องค์เจ้าอยู่วัดเดียวกันก็ต้องมีการทำสังฆกรรมร่วมกันแต่หลวงพี่เกิดเนี่ยไม่เลยไม่มาเลยไม่มาบิณฑบาตไม่มาสวดมนต์ทำวัด ไม่มา ร่วม รับประเคนใดๆก็ตามที่โยมเขานำมาถวาย แต่ท่านจะทำของท่านเพียงรูปเดียวในป่าช้านะครับเปรียบเสมือนว่าตัด ตัดพื้นที่ส่วนป่าช้าเนี่ยเป็นวัดส่วนตัวของท่านไปเลยสวดมนต์ทำวัดรูปเดียวนะครับ ไม่บิณฑบาตแต่ว่ามีการเดินจงกรมรอบๆบริเวณป่าช้าบ้าง และสิ่งหนึ่งที่มันเริ่ม สร้างความไม่สบายใจให้กับหลวงพี่ประจวบลามไปถึงหลวงพ่อเจ้าวาดก็คือ หมาในวัดที่ออกลูกใหม่หมาแม่ลูกอ่อน ตายพร้อมลูกนะครับในสภาพที่ท้องไส้เนี่ยกลวงโบเลย บางตัวเนี่ยถูกกัดเอาหัวไปเหลือแต่ตัวไว้หมายถึงลูกหมานะครับ ทิ้งซากศพไว้เกลื่อนเลยและไอ้ซากศพที่ถูกทิ้งไว้เนี่ยไม่ได้อยู่อยู่ที่ไหนไกลเลยก็อยู่บริเวณรอบป่าช้านั่นแหละ นะครับ ทีเนี้ยก็ยังไม่ไม่กล้าที่จะไปปรักปรำหลวงพี่เกินนะครับเพราะว่ามันมันก็ไม่ถูกต้องนะครับที่จะบอกว่าท่านหมาตายเนี่ยเป็นฝีมือของท่านใช่ไหมท่านเอาหมาไปกินใช่ไหมเพราะว่าเนื้อหมามันคือหนึ่งในข้อห้าม นะครับเนื้อสุนัขหนึ่งในข้อห้ามของภิกษุภิกษุอยู่แล้ว ทีเนี้ย หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านก็เรียกพระประจวบเข้ามาคุยนะครับแล้วก็เรียกกรรมการวัดบางคนที่สนิทกันเนี่ยมาคุยว่า ยังไงก็คอยสังเกตพฤติกรรมของพระเกิดไว้หน่อยก็ดีนะเพราะว่ามันแปลกๆแล้วล่ะ แปลกๆอย่างที่พระประจวบว่านั่นเลยนั่นแหละ เริ่มมีสัตว์ตายรอบๆป่าช้านะครับแล้วก็ วัดของหลวงพี่ประจวบเนี่ยที่ท่านอยู่เนี่ยณตอนนั้นยังไม่มีเมรุเผาศพนะครับแล้วก็ไม่ได้เผาศพบนเชิงตะกอนด้วยส่วนใหญ่เวลามีคนตายเนี่ยก็จะฝังนะครับ ก็ตลอดช่วงระยะเวลาครึ่งแรกของการเข้าพรรษาเนี่ยน่าแปลกตรงที่ว่ามีชาวบ้านเนี่ย เสียชีวิตบ่อยมากนะครับแทบจะเป็นอาทิตย์ละศพเลยแล้วก็ต้องมีการฝังศพโดยที่หลวงพี่เกินท่านก็ไม่ได้กลัวไม่ได้หนีไปไหน นะครับ และมันน่าแปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือหลุมศพที่ถูกกลบใหม่ๆเนี่ย ตอนเช้าหรือว่าอีกวันสองวันสัปเหร่อไปดูเนี่ยจะมีการคุ้ย มีร่องรอยการคุ้ยดินขึ้นมาโกยดินขึ้นมาแล้วก็เหมือนโกยขึ้นมาแล้วก็กลบลงไปใหม่ ซึ่งไอ้ดินที่กลบลงไปใหม่เนี่ย มันมีคราบเลือดและเศษเนื้อเน่าปนอยู่ด้วยครับ ทีเนี้ย ประสบการณ์ของสัปเหร่อเนาะเขาก็เลยบอกว่าไม่ดีละ หลวงพี่เกินรูปนี้ถ้าจะไม่ใช่พระธรรมดา แต่ว่าไม่ใช่พระเกจิพระผู้มั่งคั่งเอ่อผู้ขลังในวิชาแต่อย่างใดแต่เห็นทีจะเป็นผีปอบผีกะซะแล้วมั้ง ก็เลยทดลองครับ ทดลองทดสอบดูนะครับว่าใช่หรือเปล่าถ้าใช่ก็จะต้อง ตะเพิดออกไปจากวัดนะครับให้อัปหิออกไปจากวัดซะหรือว่าถ้าไม่ใช่ท่านก็จะได้พ้นผิดเราจะได้หาตัวการอื่น หาคนร้ายคนอื่นเพื่อแก้ไขต่อไป ถามว่า ใช้วิธีการพิสูจน์แบบไหนนะครับ คืนก่อนวันพระนะครับ ก่อนวันพระในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยสัปเหร่อเขาไปซื้อพวกเนื้อหมูแล้วก็พวกตับพวกเครื่องในมาสดๆมา สองสาม กิโลเลยนะครับแล้วก็เอาไปกองไว้ในถาด แล้วก็ เอาเลือดเนี่ยราดเข้าไปอีกทีนึงแล้วก็สุมด้วยใบไม้ ตั้งเอาไว้ไกลจากจุดที่ หลวงพี่เกิดเนี่ยปักกลดพอสมควร แล้วก็กระทำโดยที่ไม่ให้ท่านรู้ตัวด้วยนะครับหลังจากนั้นก็ไปหาที่ซุ่มดูกัน ว่าดูซิว่าตัวอะไรมันจะมากินเพราะว่าจากที่ตรวจสอบดูหลุมศพใหม่ๆเนี่ยมันถูกคุ้ย ศพขึ้นมากินนะครับเพราะว่าขุดดูแล้วศพมัน แหว่งวิ่นหายไปมันไม่ใช่จากอาการเน่า จากอาการที่หนอนแทะธรรมดาแต่มันคือ การถูกสัตว์กัดกิน อย่างชัดเจน ทีนี้ก็พิสูจน์ด้วยเครื่องในหมูสดๆนี่แหละ คืนนั้นเลยครับขณะที่ทุกคนกำลังซุ่มอยู่ประมาณ สามสี่ ทุ่มซึ่งหลวงพี่ประจวบก็ไปอยู่ด้วยนะครับอยู่ใน คณะติดตามด้วยนั่นแหละ กลดของ หลวงพี่เกินเนี่ย มีมีไม่ได้มีอาการผิดปกตินะครับคือท่านอยู่ข้างในนะนะนั่งสมาธิอยู่ข้างในนั้นแต่ว่า มีเงาดำเงาหนึ่งครับโผล่ออกมานะครับเหมือนคลานออกมาจากกลดเนี่ย คลานสี่ขาออกมาเลยแล้วก็ค่อยๆยืดตัวเป็นคนขึ้นนะครับ แล้วก็ทำท่า อ่าชะเง้อ เหมือนกำลังใช้จมูกสูดหากลิ่นอะไรสักอย่าง แล้วก็ตรงมาที่ถาดเครื่องในหมูอะ ตรงมาเลยแล้วก็เริ่มกิน แล้วก็ได้ยินเสียงจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บคือกำลังกินอย่างอร่อยอร่อยแล้วก็ครางด้วยความพึงใจไปด้วยนะครับ ทีนี้ก็ชัดเจนแล้วแหละว่า อ่าแน่นอนแล้วว่าไอ้สิ่งที่มากินศพหรือมากินซากสัตว์ทั้งหลายที่เห็นอยู่เกลื่อนป่าช้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่สัตว์ไม่ใช่แค่เสือไม่ใช่แค่ตัวเหี้ยตัวเงินตัวทองธรรมดาแล้วแต่ว่ามันเป็น อมนุษย์ตนใดตนหนึ่งแล้วแหละ ซึ่งในคณะติดตามที่ซุ่มอยู่เนี่ยก็จะมีผู้ใหญ่บ้านร่วมด้วยผู้ใหญ่บ้านเขาก็จะมีปืนลูกซองประจำตัวนะครับก็เล็งไว้ก่อนเลยนะครับเล็งเสร็จปุ๊บ ถามสัปเหร่อว่าเอาเลยไหมนะครับสัปเหร่อก็บอกเอาเลยยิงเลยเพราะว่ามันมันไม่ธรรมดาแล้วแบบเนี้ยพอยิงเปรี้ยงเข้าไปครับ ไอ้เงานั้นน่ะหายไปหายไปพริบตาที่กระสุนพุ่งเข้าไปเลยแต่มีเสียงร้องออกมาจากกลดของหลวงพี่เกินครับร้องดังโอ้ยนะครับทุกคนก็เลยเปิดไฟฉายแล้ววิ่งไปดูกัน ปรากฏว่าหลวงพี่เกินครับนอน บิดตัวไปมานะครับพลิกซ้ายพลิกขวางอก่องอขิงอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็มีเลือดไหลออกมาจากบริเวณชายโครงด้านซ้ายซึ่งเป็นจุดเดียวกับที่ ผู้ใหญ่เนี่ยยิงใส่นะครับ ทีนี้ก็พากันไปรักษาก่อนแหละอ่าเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในสภาพของมนุษย์อ่ะ ก็เลยพากันไปรักษาพาไปที่โรงพยาบาล จัดการอะไรเรียบร้อยแล้วก็พากลับมาที่วัด หลวงพ่อท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านก็เลยถามว่าตกลงแล้วยังไงกันแน่ หลวงพี่เกินท่านเป็นใครท่านเป็นตัวอะไรหรือว่าท่านเลี้ยงอะไรอยู่ หลวงพี่เกินก็ยอมรับหน้าเศร้านั่นแหละครับบอกว่าตัวของท่านเนี่ย ฝึกวิชา อาคมนะครับชอบเล่นอาคมชอบเล่นของขลังแล้ววันหนึ่งมันเกิดคุมไม่ได้ วิชามันตีกลับทำให้ท่านกลายเป็นปอบ ทุกวันนี้ท่านพยายามที่จะใช้การภาวนาเนี่ย กด หรือว่าข่มจิตของมารร้ายของปอบเอาไว้เพื่อไม่ให้ออกอาละวาดฆ่าคนนะครับแต่ว่า ยิ่งนานวันเข้าเนี่ยมันยิ่งรุนแรง บางครั้งท่านไม่รู้ตัวเลยนะครับตื่นเช้ามาเนี่ย ท่านก็ยังนั่งอยู่ใน ท่านก็ยังอยู่ในท่านั่งสมาธิปกติเพียงแต่ว่าก็จะมีคราบเลือดติดตามปากอะไรแบบนี้หรือว่าได้กลิ่นคาวหรือบางครั้งที่ท่านเข้าสมาธิเนี่ยท่านจะเห็นตัวเองนะล่องลอยไปนะครับเดินไปที่นั่นที่นี่ไปกินซากศพซากสัตว์ตายอะไรแบบนี้ ตัวท่านก็ไม่อยากจะเป็นแบบนี้นะครับเพียงแต่ว่ามันผิดพลาดไปแล้วแล้วก็หาครูบาอาจารย์ที่จะแก้ไขให้ไม่ได้ หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาส หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านก็เลยแนะนำว่าเออเนี่ย ผมมี มี สหธรรมิกที่รู้จักกันแล้วก็ค่อนข้างจะมี อ่าเขาเรียกค่อนข้างจะเก่งในเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะพาไปก็แล้วกันแล้ว แล้วจะรักษาได้ไม่ได้นั้นมันก็ต้องขึ้นอยู่กับบุญกับกรรมของท่านเท่านั้นเองนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น หลวงพ่อเจ้าอาวาสจำต้องให้หลวงพี่เกินเนี่ยลาสิกขานะครับก็คือสึกออกจากความเป็นพระเสียเพราะว่า หนึ่งใน สิ่งที่ท่านกระทำโดยไม่รู้ตัวเนี่ยมันมีการฆ่ามนุษย์ไปแล้วนะครับท่านยอมรับแบบนั้นเลยสุดท้ายหลวงพี่เกินก็สึกออกแล้วก็หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านก็พาไปรักษา อย่างสถานที่ที่ว่าท่านรู้จักกันนะครับมีสาธมิกที่ท่านเก่งกาจเรื่องนี้อยู่ ส่วนจะหายไม่หายเนี่ยหลวงพี่ประจวบท่านไม่ได้เล่าให้ฟังนะครับท่านบอกแค่นี้ว่าเออเคยมีพระที่เป็นปอบเข้ามาอยู่ในวัดแล้วก็ถูกจับได้และพาไปรักษา และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อนานมาแล้วซึ่งหลวงพี่ประจวบท่านเล่าให้ฟังและผมก็นำมาเล่าให้ฟังอีกต่อหนึ่ง ขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่รับฟังมาจนถึงตรงนี้ครั้งหน้าผมจะหาเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ สำหรับคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ